กลัวไหมเวลาเข้าป่ามาเงี้ย
ไม่กลัวค่ะ
เพราะปกติที่บ้านก็เป็นเส้นทางแบบนี้ไหมอะ
ใช่ค่ะ
หนูวินเออนะ เอาขี้โคลนออกก็พอหนูเออจีจี้
เดี๋ยวพี่ถูกเส้นไหมครับ
ชอบไหม ชอบดำๆไหม วันนี้เป็นถุงพลาสติกวันน่าจะเป็นสร้อยข้อมือเลยนะนี่ไงถ้าถูที่ สวยที่สุดในสามโลกโอ้เก่งจังเลยใช้ไม้ไผ่กลับด้วยนางเอกของช่องอันแน่ออนทัวร์ อืมจะดีไหมเนี่ย
ดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับไม่ต้องขอแล้วครับ
สวัสดีทุกท่านที่ตามชมการเดินทางของผมของอันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับวันนี้ผมมา ซื้อเนื้อครับเนื้อควายวันนี้ควายหรือวัวจ๊ะ
วัวค่ะ
วัวครับอันนี้ก็เจ้าของเข่งเนื้อบ้านยอดนะครับผมสั่งเนื้อ เนื้อเสือร้องไห้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อสันนอกที่จะไปกินจุแล้วก็จะมีซี่โครง
ใช่ค่ะ
เป็นแผ่น
ค่ะ
ครับ หนึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าใส่รถไม่หมดครับอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องคิดตังค์นะครับไหนขอดูหน่อยน้องยกให้หน่อย นี่ครับ
ครึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
แค่ครึ่งหนึ่งนะพี่นึกว่าครึ่งแผ่นใหญ่ๆเป็นเสี้ยวนะได้จ้ะ ใส่ถุงกับพี่ทีนะครับก็เดี๋ยวจะไป เลี้ยงทีมงานแล้วก็จะมีสาวล้างรถคนใหม่นะครับนางเอกล้างรถคนใหม่รับรองว่าเธอ น่ารักนะครับอยากที่ผมอยากให้เป็นนางเอกนะครับน้องว่านอนสอนง่ายไงให้เป็นอะไรก็เป็นได้นะครับเป็นเด็กล้างรถซะเลย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต จ่ายตังค์แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางเข้าไปในป่าครับเพราะว่าเราจะต้อง ไปอยู่ในโซนที่เป็นป่าครับเพราะว่าในเมืองเราไม่ค่อยเน้นไงผมมาถึงจุดหมายที่จะมารับสาวล้างรถคนใหม่ไม่แน่ใจว่าน้องหรือเปล่าผมบอกว่าให้รอแถวตรงสะพานก่อนที่จะเข้าไปเส้น นู่นน่ะน้ำเพดิน ห้วยแก้วล่างเอาเป็นว่าเข้าป่าเข้าดอยก็แล้วกันไม่แน่ใจว่าใช่น้องหรือเปล่า น่าจะใช่แต่วันนั้นไม่ใช่คนนี้นี่ทำไมเรียบร้อยจังเลยเดี๋ยวไปทักทายน้องก่อน นางเอกช่องเราต้องน่ารักไงคำว่าเรียบร้อยไม่ค่อยมีหรอก นะครับบรรยากาศบนสะพานนิดนึงครับตรงนี้จะไม่ค่อยมีรถวิ่งนอกเหนือจากชาวบ้านแล้วก็คนที่สัญจรไปมานะครับสวัสดีครับ อ่ะ กล้องเบอร์เลยเดี๋ยวขออนุญาตทักทายก่อนอันนี้ชื่อชื่อชื่อน้องอะไรเนี่ย
จีจี้ค่ะ
จีจี้ทำไมเรียบร้อยจังอะ ที่เราคุยกันว่าจะเป็นสาวล้างรถไม่ใช่หรอ
ไม่เรียบร้อยค่ะ ไม่ได้เรียบร้อยนะคะ แค่ใส่แว่นเฉย
เออ เออแต่ว่าวันนี้พี่จะพาจีจี้ไปใช้ชีวิตในป่าได้เนาะ
ๆค่ะ
อ๋อแล้วจีจี้นี่คือเป็นปกติเป็นสาวอะไรเนี่ยสาวชนเผ่า
ค่ะชนเผ่า
ชนเผ่าอะไรจ๊ะ
ชนเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ
เออแสดงว่าต้องเป็นสาวที่ใช้ชีวิตในป่าเก่งมาก ที่อยากเจอมานานแล้ว วันนี้สมใจแล้วนะครับแต่ว่าชุดกะเหรี่ยงก็มี
ค่ะ
ชุดท่องเที่ยวก็มี
ค่ะมีเดี๋ยว
แต่ ชุดล้างรถมีไหม
มีค่ะ
เออนะก็ผมผมผมนัดน้องจีจี้นะครับเป็นนางเอกนะครับก็เดี๋ยวดู จีจี้ล้างรถแล้วก็จีจี้ไปใช้ชีวิตในป่าแล้วก็จะทำอาหารต้อนรับนะจีจี้เป็นเป็นสาวที่แบบว่าน่าค้นหามากเพราะบ้านของเธอดั้งเดิมอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่แม่ละน้อยค่ะ
เออพี่หมู่บ้านอะไรพี่ยังไม่เคยไปมั้ง
หมู่บ้านแม่ละเมาะค่ะ
ไม่เคยไปน่าไปมากนะจีจี้ปกติว่างก็คือเสาร์อาทิตย์นะ
ค่ะ
เออธรรมดาคือน้องยังยังเรียนอยู่
ใช่
น่าสนับสนุนน้องเป็นอย่างยิ่ง ก็ <laughs> คือน้องมาทำงานกับผมนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจีจี้ไปนะเดี๋ยวฝนจะตก พี่กลัวน้ำป่ามาเราจะต้องติดเกาะกันสองคนเพราะว่าพี่ไม่บอกใครเลยกลัวพี่ไหม ทำไมถึงไม่กลัวล่ะ
ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
เออพอจีจี้รู้จักเบื้องหลังไงเบื้องหน้าชอบทำตัวให้คนนะรังเกียจแต่เบื้องเบื้องหลังเป็นคนดีทุกวันนี้จะทำตัวเป็นคนเลวก็เพราะน้องจีจี้แหละ <laughs> พี่พูดเล่น
เบื้องหลังเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยใครเรียบร้อยจีจี้เหรอพี่
พี่ไงคะ
อ๋อแล้วโอเคไปจีจี้ขึ้นรถ จีจี้พูดอย่างนี้ต้องส่งเสริมเรื่องทุนการศึกษาแล้วขึ้นรถเลยจ้ะจีจี้ มาบ้านห้วยแก้วล่างครับมาเจอพ่อหลวงอยู่กันก่อนเดี๋ยวขออนุญาตพ่อหลวงก่อนสวัสดีครับพ่อหลวง วันนี้จะขออนุญาตไปค้างที่กระท่อมได้ไหมกระท่อมที่เคยพาน้องเมย์ไปค้างแล้วไปจับปงจับปลา แต่ว่าขออย่างเดียว อย่าให้ใครไปรบกวนเพราะว่าต้องใช้สมาธิในการล้างรถหน่อยวันนี้พี่จะเอาน้องเขาไปล้างรถได้ไหม เออนะแล้วก็เดี๋ยว มีอะไรถ้าได้ยินเสียงแล้วก็อย่าตกใจ <laughs> พอดีพี่จะกลดัง <laughs> ไม่มีอะไรเกินเลยไม่มีอะไรเกินเลยพอดีเป็นคนดีพอหลังกล้องชอบทำอ่าหน้ากล้องจะทำตัวเป็นคนเลวแต่ตอนนี้หลังกล้องจะก็จะเป็นคนเลวแล้ว <laughs> ยุบได้ดีไหม เอางั้นนะเออจะเป็นคนเลวแล้วนะก็เดี๋ยวให้น้องเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้เขา ซ้อนท้ายคันนี้ไปก็แล้วกันยุดขับรถยนต์ไป เออพอขับรถเสร็จยนต์เสร็จยุดก็เอามอเตอร์ไซค์กลับมา แล้วก็ อย่าให้ใครรบกวนนะจำไว้นะเออ มาดูเส้นทางที่เราจะไปค้างที่กระท่อมโอ้โหลื่นไปที่กลางทุ่งนาบ้านของห้วยแก้วล่างนะครับมันเป็นรอยต่อห้วยแก้วบนตอนนี้คือฝนตกหนักมากแล้วก็ถนนลื่นมากนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าถนนเส้นที่เราไปเนี่ยน้ำป่ามันจะมาหรือเปล่าเพราะปกติถ้าน้ำป่ามานี่คือจะไม่มีคนข้ามไปได้เลยจนกว่าน้ำป่าจะหยุดครับก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งวันกว่าน้ำจะแห้งนะครับแต่ที่สำคัญเลยรู้ไหม ถ้าน้ำมาเนี่ยมันก็จะมีข้อดีนิดนึงคือปลาจะเยอะมากแต่ว่าถ้าเกิดน้ำไม่มาเนี่ยคือน้ำมันก็จะใสสวยน่าเล่นนะครับแต่ผมอยากให้น้ำใสสวยน่าเล่นเพราะว่านางเอกของผมจะได้ล้างรถแบบสบายหูสบายตาสบายใจนะครับนะ จะถามก่อน อันนี้กลัวกลัวไหมเวลาเข้าป่ามาเงี้ย
ไม่กลัวค่ะ
เพราะปกติที่บ้านก็เป็นเส้นทางแบบนี้ไหมอะ
ใช่ค่ะ ที่บ้านนี้เป็นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ
หรอ อ๋อแบบนี้เลยนะโหดๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
ชักจะอยากไปสิอยากไปค้นหาเส้นทางโหดๆที่บ้านของน้องจีจี้จังเลย จีจี้เดี๋ยวพี่ถามก่อน
ค่ะ
บ้านจีจี้มีทางน้ำแบบนี้ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
ที่นี่ตลอดทางเลยหนูผ่านมากี่กี่ทะกี่น้ำแล้วได้นับไหม
ไม่ได้น้ำ
ไม่นับเลยนะ ก็ น่าจะไหลน้ำอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงจุดที่หนูจะต้องอ่าลงลงล้างรถนะจ๊ะมันจะมีจุดที่สวยๆอยู่ แต่ว่าทางก็ลื่นๆอยู่ตลอดเลยเนี่ยแต่ว่ามีปลานะหนูจีจี้มาหาปลาหาปลากูได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเออน่ารักจัง นะครับเดี๋ยวมันจะ ถึงกระท่อมที่ผมจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับจีจี้หนึ่ง หนึ่งคืนสองวันก่อนนะครับนะผมจะทำให้จีจี้กินหรือว่าจีจี้จะทำให้ผมกินเดี๋ยวต้องรอชมนะครับว่าจะเป็นกระท่อมตรงนี้หนูอยู่ได้ไหม มันไม่มีใครมาเลยนะ อยู่ได้ไหม ได้นะ
ได้
พี่ก็กลัวจ้ะ <laughs> กลัวไม่มีอะไรกินเท่านั้นเองแต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่ล้างรถของหนูนะจีจี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะจอดรถให้ดีแล้วหนูก็ล้างให้เกลี้ยงนะครับแล้วก็จะมีกระทงกระทะ ทั้งหมดเลยนะพี่ลองจีจี้มาให้จีจี้แต่งตัวสวยๆเพราะอยากให้จีจี้ล้างรถ <laughs> ล้างกระทะล้าง เครื่องใช้ไม่สวยกับพี่ได้ไหม พอดีไม่มีคนทำให้นานและกำลังขาดอยู่นะ
ค่ะ
เป็นได้ทุกอย่าง ค่ะตามนั้นเลยครับนี่เดี๋ยวจะจอดกลางน้ำเลยภาวนาจะให้ฝนตกไม่งั้นเป็นเรื่องเลยทุกคน โอเคนะ
ค่ะ
เปลี่ยนใจจะกลับไปส่ง อยู่ได้นะ
ได้ค่ะ
อยู่ไม่ได้ก็อยู่ผมจะทำเพื่อคนดู จริงๆก็อยู่ได้ผมก็จะทำเพื่อคนดู
เดี๋ยวทำเพื่อคนดูค่ะ
ชื่นใจ น้ำไม่เยอะเลย มาทำไม
มาล้างรถครับ
ล้างรถใคร
ล้างรถพี่ครับ
ไปที่ห้วยห้วยมีเป็นสิบสิบห้วยมาล้างห้วยอะไรห้วยนี้ จิจี้
ก็อยากล้างกับพี่ครับ
นี่แหละคือตัวปัญหาของพี่หรือเปล่าพี่จะล้างกับน้องจีจี้สองคนดู น้ำก็ไม่มีเป็นเพราะหลวงภาษาอะไรทำไมให้น้ำขาดแคลน เออ นะ มาทำไมวะเนี่ยแล้วตกลงคืนนี้จะมาค้างกับพี่เหรอ
ไม่ค้างครับ
เออจิจี้ไม่มีใครรบกวนเราจิจี้จิจี้รำคาญไหม รำคาญเนี่ยจะอยู่กับสองคนก็ไม่ได้ จะให้น้องกระถางกับข้าวกินยุดมันก็ลีลามันก็ตามมาเป็น ก้างขวางคออ่ะ เดี๋ยวโอ้ยอะไรหล่นวะโอ้ยถุงหล่นเก็บก่อน จิจี้จ๊ะ อ่าหนูช่วยถือก่อน นี่อุปกรณ์ล้างรถของหนูจะมีไอ้นี่เลยจ้ะ <laughs> สกอตไบรท์ <laughs> อ่าฟองน้ำล้างรถจ้ะเออจ้ะ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูน้ำยาล้างรถพี่ก่อนไหนวะขนมอะไรวะเนี่ยกระพงกับข้าว เออนี่นี่จิจี้จ้ะ น้ำยาล้างรถจ้ะ สไลด์จ้ะ ล้างรถพี่ยุ้ยเขาล้างรถพี่ยุ้ยพี่โอ้ยจิจี้ลองหัวโทษ จิจี้หนูอยากขับมอเตอร์ไซค์ไหม เดี๋ยวพี่จะสอนเออแต่ว่าพี่ต้องซ้อนท้ายนะไม่งั้นเดี๋ยวหนูจับจับผมอะไรไม่ได้จับแผ่นไม่ได้ได้อยู่ใช่ป่ะ ยุด เดินกลับไปเดี๋ยวพี่จะสอนจิจี้ขับรถ รู้จักมารผจญไหม รู้จักหมู่ผจญไหม ลีลาเยอะเออจิจี้จ้ะเชิญเลยจ้ะอ่าหนูหนูหนูเอาเออเออหนูวินเออนะ เอาขี้คนออกก็พอหนูเออยุดยุดตาดูอะไรเนี่ย ดูตาตาตาขาวไป <laughs> เออน่ารักมาก น่ารักน่ารักจังเลย จีจี้จ๊ะ พี่เปลี่ยนใจแล้วพี่ให้ยุทธมาล้างรถแล้วหนูมาล้างล้างกระทะดีกว่า <laughs> ได้ไหม ได้ครับน่ารักจังเลยพี่ตกลงกับน้องแล้วน้องเขาขอเดือนสามหมื่น เขาจะเป็นนางเอกพี่ตลอดนะ เออจีจี้จ๊ะ ออกทำไม ไม่มีส่วนเอี่ยวเลยพี่คนเดียวพอพี่ต้องการนางเอกประจำช่องนี้แหละเออจีจี้เดี๋ยวยุด หม้อมารู้จักล้างเลยเนี่ย เอาหม้อออกมาให้เอามาที่เอามาเอามาที ล้างจริงหม้อนี่ล้างจริงรถนี่ล้างเล่น เออ ปกติอยู่บ้านล้างถ้วยล้างชามปะ อยู่กับพี่ไม่ต้องล้างแต่พี่มีคนใช้ล้างจ้ะ <laughs> อายุเป็นคนใช้แล้ววะ เพราะหลวงเขาเป็นคนดีตอนหน้ากล้องละพอพอดูเห็นหลังกล้องเขาจะไม่ทำอะไรเลยเขาจะนอนก็ดิกตีนะรูปร่างเขาเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยล้างกลางนี้เหรอ ไปจีจี้ไปช่วยล้างทีนะสไลด์มาหนูเออไปอ่ะหนู นางเอกน่ารักจังเลยสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
โอ้โหต้องการนางเอกขี่รถมอเตอร์ไซค์สูงร้อยเจ็ดสิบพอดีเลยได้เนาะ แต่ผมจะให้จีจี้ขี่รถไปเถียงนาครับดูดิว่าจีจี้จะกิ้งไหมถนนโคตรลื่นเลย นะครับ ได้ไหมได้ไหม โอ้มีปลาเยอะเลยตัวนี้สงวนว่ะยุทธ
ไม่ถึงหมดครับ
จีจี้หนูจับปลาได้ใช่ป่ะ คืนนี้มาพาจีจี้มาจับปลามืด
ยิงเอาดีกว่าครับ
ๆหนูหนูยิงปลาไปไหม แต่พี่จะสอนคืนนี้หนูหนูตอนมาดำน้ำกับพี่สองคนนะถ้าเกิดพออายุมายุทธมันชอบทำปลาตื่น นะส่วนพี่ชอบทำไก่ตื่นจ้ะ <laughs> ยุทธยิ้มยุทธยิ้ม นี่คลิปทำอาหารนี่อยู่ในป่าน้องเขาจะกลัวอะไรวะยุทธ ไม่กลัวนะน้องเขาเขาเขาสายแข่งไงสตรองไง เออดีๆยุทธดีๆ
ดีคนเดียวครับนอกนั้นไม่ดี
เออพี่จะทำตัวเป็นคนแรงก็วันนี้แหละยุทธพี่ดีมานานแล้ว ดีจนประมาณว่าดีจนแบบ ไม่รู้จะดียังไงแล้วไงทุกวันนี้ต้องลองทำตัวเป็นคนเลวเพื่อจะได้อะไรดีๆบ้างแหละ เออหนูหนูชอบคนดีชอบคนเลวจีจี้บอกมาก่อน
ชอบคนดี
ชอบคนดีเออพี่จะเป็นคนดีกันแล้วกันจ้ะพี่ไม่เป็นคนเลวแล้ว ก็เดี๋ยวจีจี้เขาไม่ไว้ใจไงต้องเป็นคนดีหน่อยดิเออนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้จีจี้ ล้างกระทะล้างหม้อดีกว่ารถนี่คือไม่ล้างนะครับเดี๋ยวผมจะล้างกันเองแล้วก็เดี๋ยวจีจี้จะไปทำอาหารนะ ทางเข้าต้องแปลงจะเข้าได้ไหมเนี่ยทางมันแคบเนี่ยแล้วก็เปียกด้วยเนี่ย
น่าจะเข้าได้อยู่ครับถ้ามีฝีมือ
แล้วแล้วห้องน้ำทำให้น้องเขาอย่างพี่บอกจะเอานางเอกคนใหม่ล่าสุด
ยังเลยครับ
แล้วทำไมไม่ทำ
เร็วเกินไปมุ้ยครับ
ฮะ
เร็วเร็วเกินปุยมุ้ยครับ
เร็ว เร็วเกินปุยมุ้ยเรียกคำว่าสวยเกินปุยมุ้ยพี่บอกว่าไปทำกระท่อมบนเขาทำหรือยังอยากแบบครอบครัวเนี่ย
ยังเลยครับ ใจเย็นๆครับได้
เดี๋ยวนะ
อยากได้ของดีต้อง ใช้เวลาหน่อยครับ
แล้วพี่ถามน้องก่อนถ้าไม่มีห้องน้ำนี่ รู้จักสเต็ปการเข้าป่าไหม เข้าป่าได้ปกติห้องน้ำนี่เข้าป่าได้อยู่ใช่ไหมน้องเขาบอกไม่มีปัญหาเว้ยเข้าสาวน้อย
ครับ
เออนะอ่ะโอเคเดี๋ยว ลองดูนะจะได้ไหม ไม่เหลือ
รถสู้ชีวิต เหมือนคนครับ คนก็สู้ชีวิตรถก็สู้ชีวิต ถ้าไม่ใช้ ไม่ใช้ใจนี้ ไปไม่ถึงสักที่ครับ
อะไร
นะครับ ยิ้ม
จีจี้
แบบนี้ผมสุขเคยเห็นไหมครับ
ชอบไหม ชอบดำๆไหม ชอบดำๆ <laughs> ไม่คิดจะชอบขาวๆอ่ะ
ชอบหมดเลยค่ะ
ชอบหมดเลยค่ะเอออะไรก็ได้นะ รู้ป่ะพี่จะทำอะไรให้หนูอ่ะ
ทำค่ะ
เขาจะทำไอ้นี่ไอ้ที่ย่างย่างเนื้ออะไรแล้วก็ทำที่ เอ่อย่างซี่โครงให้อ่ะ ตรงใช่ไหมยุทธข้างหลังนี่คือเตาใช่ไหม น้องจีจี้ข้างหลังหนูเป็นเตาเลยนะ บี ไอ วาย แต่หนูจะได้กินอาหารอร่อยๆจากฝีมือพรานยุทธเขาชอบเอาใจสาวๆจีจี้ โดยเฉพาะคนสวยนะ เออแต่หนูจะจะไปลงเสน่ห์เขาไม่ได้นะ เขามีเมียแล้วนะ เขาจะมีเมียก็พี่นี่แหละพูดดิ <laughs> พี่พูดเล่นจ้ะ พี่ก็เก่งอยู่ เสียอยู่อย่างเดียวจ้ะ พี่เขาไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> อย่างนี้อยู่เขาได้ไหม น้องยศยศยศออกหักแล้วเออแต่พี่ยังมีสิทธิ์อยู่ <laughs> โอเคจีจี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่เขาย่างซี่โครงนะหนูช่วยเขานิดนึงก็แล้วกันนะ ผู้ช่วยของน้องยุทธครับวันนี้จะมาทำเมนู ซี่โครงวัว ย่างนะครับโดยมีจีจี้จะเป็นผู้ช่วยของยุทธครับนะ อือหือนี่
อืม
เป็นไง
ครับ
อันนี้คือเป็นเตาใช่ไหมเตาที่ว่าย่างแผ่นซี่โครงใช่ไหม เตาขนาดใหญ่เลยเพราะว่าซี่โครงแผ่นก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็นี่อุปกรณ์ทุกอย่างคือมาจากธรรมชาติเลยไม่ว่าจะเป็นตอกแล้วก็ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ก็เป็นง่ามๆนะครับ พอเวลานางเอกมาเข้ากล้องไทยยุทธจะโชว์ความสามารถเต็มเต็มที่เต็มร้อยเป็นพิเศษเลย กลัวนางเอกไม่ติดใจหรือว่ายังไงยศ
ไม่แบ่งเบาภาระครับ
แบ่งเบาภาระใครพี่ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเรื่องนี้ได้เรื่องอื่นไม่ได้ <laughs> น้องจีจี้จ๊ะถ้าเรื่องค่าเทอมพี่คนเดียวจ้ะ <laughs> จีจี้อยากได้จีจี้จ๊ะคนดูเขาคิดจริงจ้ะ <laughs> เออนะครับก็คุยสนุกสนุกกับน้องนะครับหน้ากล้องก็จะเป็นคนร้ายแต่หลังกล้องพี่จะเป็นคนดีแบบที่จีจี้รู้นะเออนะ ตกลงหลังกล้องพี่เป็นคนร้ายหรือคนเลว
คนดีค่ะ
เอออย่างนี้ชื่นใจ เดี๋ยวนี้ใจค่าเทอมยัง <coughs> มองหน้าใหญ่เลย <laughs> ยี่หัวเราะเอาก็ห่อมาพอค่ะ แล้วพอนางเอกมานี่รีบมานะ ท่านประธานมาอย่างแรงครับโอเคจีจี้พร้อมแล้วนะที่จะทำการหมักหมูเอ้ยหมักซี่โครงวัวแต่แรกว่าจะให้พี่ยุทธทำแต่ว่ากลัวไม่อร่อย จีจี้มาช่วยพี่ทำแล้วกันพี่ยินดีที่จะเป็นพ่อครัวคู่กับแม่ครัวอย่างจีจี้นะ ได้จ้ะเอาเว้ยยุทธด้วย พี่ต้องทำ ถามว่านางเอกผมสวยไหม สวยต้องดูแลดีๆเอามือมาจ้ะ วันนี้เป็นถุงพลาสติกวันหน้าจะเป็นสร้อยข้อมือเลยจ้ะ
ไปแล้ว
โอเครู้กันมันต้องทำงานไงน้องเขาไม่ถนัดคือจะหลอกใช้งานเขาก็ต้องแบบนี้แหละอ่า ผูกข้อมือสาวอ่ะ อ่ะคราวนี้มั่ง
<laughs>
วันนี้ถุงพลาสติกวันนั้นจะเป็นสร้อยคอนะจ๊ะ
วันหน้าอาจจะได้ไปผูกผม
แล้วก็แหวนนาฬิกาก็จะตามมาจ้ะเอาอะไรยุทธว่าไง
วันหน้าน่าจะได้เป็นเจ้าภาพไปผูกผมป่ะ
ไปคอยุทธ
ผูกมือเออผูกมือให้ผมอะ
ไปไปไป
ฝึกฝึกฝึกผูกไว้ก่อนพี่
จะ ผูกไว้ก่อนผูกให้ยุทธแล้วผูกให้ตัวเอง
ผูกให้ผมเลย
พี่ก็ดีใจที่จะผูกให้ตัวเองจริงๆนะพี่ว่าจะผูกให้ตัวเองทำไงดี ถ้าพี่ก็จะผูกข้อมือให้ยอมไหม ไม่ยอมยอมไหม
ได้ครับเดะ
ไม่รู้เว้ยไม่ตอบเว้ยอาจจะไม่มาก็เพราะยุทธนี่แหละอันนี้หนูซองละห่อนะได้เนาะระวังแสบมือถ้าแสบมือเดี๋ยวมาเอาค่าล้างล้างมือล้างล้างเล็บอะไรที่พี่ต่อนะ เออ
มา
จีจี้ต้องมองกล้องเลยจีจี้จะเขินเรา เอาตัวแกะนี่จีจี้ต้องมองกล้องหน่อยจ้ะ เอ้ยจีจี้อายว่ะไปผูกข้อมือน้องซะแล้ว เดี๋ยวนะแกะ มีดอยู่ไหนวะเนี่ยมีดเมืองเหนือนี่ซ่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยยุทธเอามาใช้ก็ไม่จะเก็บดิเออ อ้าวโอเคจีจี้อะ โอ้เพลงร้องเปิดเพลงโอไม่เลิฟดิไม่เลิฟไม่ใช่คนละคนละเรื่องอันนั้นของปั้นโฮงนี่คืออะไรหมักซี่โครงหมู โอ้ยเยอะนะเนี่ยหนูก็แค่ให้มันเข้าๆกันแต่ต้องไปล้างมือด้วยนะ คือมันหากระทะเออหาใส่ไม่ได้นอกจากถุงปุ๋ยเออ เอาแค่ให้เข้ากันพี่ก็ได้น้องจีจี้ เอาเอาซี่โครงฝั่งนี้อีกอันหนึ่ง เอออันนี้คือเราต้องทำแล้วไงเราเปื้อนแล้วไง ตอนแรกว่าจะไม่ให้หนูทำพอพอดีว่าเออพี่ยุทธเขาทำไม่ค่อยอร่อยไงมันต้องมือสาวไง ถ้ามือนุ่มๆคือมันจะเค็ม พี่เราเออเออ
อันนี้คือธรรมดานะ
เค็มเค็ม ถ้าเป็นสาวทำจะหวานหวาน อันเจียเอาเลยเนาะ พริกมาลายอย่างซอสเด็ดนะครับใครเอาพริกโขงมาไม่อร่อย ใช่ไหมเนี่ย ที่ต้องมองกล้องนะจ๊ะจีจี้อ่ะจีจี้ขยับให้กล้องดูหน่อยอ่ะจีจี้อ่ะถูเออยุด ยังไงถ้าถูที่ สวยที่สุดในสามโลก ยังไงได้ไหม ได้จ้ะจีจี้ถูจ้ะ แล้วถูก็มอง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 กล้องแล้วจีจี้ถูแล้วมองกล้องจ้ะเออ น่ารักจังเลยนางเอกเราว่าน้องสัญญาไงพี่ชอบ <laughs> เรื่องหน้ากล้องครับหลังกล้องก็คือเป็นคนเลวเหมือนเดิม <laughs> โอ้ยอ่ะจีจี้มา
หอมแล้วครับ
อันใหม่อันใหม่อันนี้อันแรกเสร็จไปเดี๋ยวจะใส่ไม้ย่างนะครับอีกอันหนึ่ง ย่างให้หมดเลยนิดหน่อย
ครับ
เขาให้มาสองอันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ทำอาจุจี้เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปย่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามากินกันนะครับ รับรองว่านี้มีทีเด็ดนะครับยุทธก็จะมีหน้าที่เป็นคนจุดไฟผมกับจีจี้ก็จะเป็นพ่อครัวกับแม่ครัวประจำทีมอ่ะหนู อันนี้ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ช่วยให้หนูละเลงก่อน เออนะโอ้เก่งจังเลย กำลังหาแม่ครัวประจำช่องเลยได้แล้วเห็นแววแล้วว่าจะเป็นใคร หนูมา เดี๋ยวคุณทีโอ้นี่ กล้องมาดูใกล้ๆดิโอ้มาดูแม่ครัวดูแต่แม่ครัวไม่ดูอาหารเลยช่องเราเป็นช่องทำอาหารนะ ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ พี่พูดเล่นไปไกลๆไป ไม่น่ากินเลยอย่างนี้น่าดูไกลๆน่ากินคนดูเขาก็ดูดูพรีเซนเตอร์เป็นหลักช่องพี่
ตกตกตก มันตกอันนี้แล้วเนี่ยตกขอบตกขอบ
มามานี่นี่นี่จิจี้มาเออจิจี้ถูเลยจ้ะ นี่
หล่นแล้วนะหล่น
ไม่เป็นไรพี่น้ำพริกน้ำพริกให้มันหล่นมาเถอะขอให้นางเอกอยู่ในกล้องพอ อ่าโอ้น่ากินไหม โอเคสุดยอดนะ
กินครับ
เฮ้ยจิจี้มาจะไปย่างจัดโชว์คนดูหน่อย น่ากินไหมครับยุดตอบ
น่ากินครับ
โอเคจัดไปตามนั้น เสร็จแล้วก็เอาไปย่างจ้ะ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
จิจี้กินหมดเหรอจ้ะอันเดียวนะ หมดนะ เออยุดไปรอดูนู้นนี่น้องเอกจะวางแล้วเนี่ย โอ้ ความมันแล้วจ้ะจิจี้หนูหนูวางก่อน เออนั่นแหละ โอ้ใจเย็นใจเย็นจิจี้ใจเย็น เออตาตาพี่มั้งนะคนละทีจ้ะ โอเคเดี๋ยวมีพนักงานกลับครับพนักงานมาแล้วพี่บุญธรรมมาด่วนเลย อ่ะหนูไปรอพักนั่งกินจ้ะนั่งเป็นคุณนายช่องพี่ไปก่อน วันนี้วันเดียวจ้ะ <laughs> พูดเล่นกับพูดเล่นอยากจะเพิ่งจะทึกตกใจน้องเป็นน้องครับ ตอนนี้ ซี่โครงวัวแห้งครับน้องเขาก็จะกลับ ซี่โครงวัวครับที่ อยู่ตรงด้านหน้าครับเห็นไหม
นี่ไง
โหเก่งจังเลยใช้ไม้ไผ่กลับด้วยนางเอกของช่องอันแน่ออนทัวร์ พูดเพอๆหน่อยเอาใจนางเอกหน่อย อ่านี่ซี่โครงอันนี้ใหญ่นิดนิดนึงเออค่อยๆกำหนู โอ้นี่เป็นไงอะ
สวยงาม
สวยงามอย่างนี้อยู่ด้วยกันนานๆนะจ๊ะน้องจิจี้นะ โอเคเรียบร้อยนะ เดี๋ยวรอกินจ้ะว่าจะให้พักมาให้พักแล้วรู้สึกว่าน้องทำแล้วมันรู้สึกมันน่าอร่อยจังเลย <laughs> พี่ก็เลยไม่ให้พักแล้ว เนี่ย หอมจังเลยจิจี้ตอนนี้ซี่โครงสุกแล้วนะครับใครแอบอะไรใบเลยมาไว้ตรงนี้ไหนบอกหน่อยยุทธหรือว่าพี่ผู้ถาม
ท่านประธานครับ
ใบอะไรพี่
เพื่อเพิ่มในความหอมครับ
รอจริงป่ะ
ครับ ความอร่อย
หนูรู้จักใบนี้ไหมจ๊ะ ไม่รู้จักจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าน่ากินหรือว่าสุกขนาดไหนมาจิจี้มา นี่ โอ้โห เหลืองมาก ปกติเป็นคนชอบอะไรขาวๆวันนี้ชอบเหลืองๆสักวันก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
หนูจิจี้หนูต้องเอ่อปาดให้เจ้าที่หน่อยจ้ะ มีดดีๆต้องคู่กับนางเอกเอาชิ้นนี้จ้ะหนู เออจะเอาเออน่ะปาดหน่อยหนึ่งเออระวังมือเดี๋ยวพี่ช่วยจับมาอ่ะหนูนะ เป็นท่าที่ดูดีมากมือพี่มือพี่เจ้าที่ก่อนผมให้เจ้าที่ก่อนเดี๋ยวผมจะมาชิมกับน้องจิจี้นะครับว่า เอ่อเนื้อที่เป็นซี่โครงย่างนะครับเนื้อวัวครับจะอร่อยขนาดไหนครับหมักพริกมาลาเดี๋ยวรอรับชมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองชิมกับน้องจิจี้ก่อนแล้วก็จะให้ให้พี่บุญธรรมกับน้องยุทธมานะจิจี้อ่ะเดี๋ยวพี่จับให้มาหนูอ่ะพี่ถือให้มา มือพี่นะจ๊ะ อ่ะมา
ร้อนไหมครับ
หนูจิจี้ชิมก่อนเลยหนูลองมือหนูนะเออ ร้อนมากเลยอะถ้าหนูร้อนแล้วดูพี่จ้ามือจะไม่พองแล้วจ้ะเนี่ย ทีนี้เป็นเออดูดูแล้วให้คนดูด้วยว่าเนื้อมันนุ่มนิ่มน่ากินขนาดไหนดูใกล้ดูใกล้ ดูโอ้โหมันติดเลยอ่ะเออ ไม่
น่ากินน่ากิน
ได้ไหม โอ้ดูนี่โอ้ ระวังปากพองจิจี้ค่อยๆกินนะจ๊ะ เออป้อนพี่ก็ได้จ้ะ <laughs> ไม่ทันแล้ว เออถ้าทางจะต้องป้อนจริงๆแล้วจะมือพี่พองจ้ะ เออ จิจี้อย่าทำร้ายคนดูนะถ้าจิจี้ป้อนพี่พี่กินจริงๆนะ เอาตัดพอจิจี้เออหนู อืมจะดีไหมเนี่ย
ดี
ขออนุญาตนะครับ
ครับไม่ต้องขอแล้วครับ
อืม
<laughs> ไม่ทันแล้วครับ
ขออนุญาตครับ โอเคจิจี้อร่อยมาก ยุด
ครับ
เออพี่จะละลายจ้ะแต่ยุดกับพี่บุญธรรมมากินเองแต่ว่าหนูให้เขาตัดเองก็ได้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวให้ทีมงานมาชิมบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ ยุทธแล้วก็พี่บุญธรรมเป็นคนชิมนะครับว่าอร่อยถูกใจไหมยุทธชิมหน่อยพี่บุญธรรมเอาหน่อยเร็ว น้องกุศลตัดให้เนี่ยจะอร่อยก็ตรงที่น้องตัดให้แหละ
เดี๋ยว
นั่นเออหนูปาดเลยเออนั่นแหละเออนั่นแหละหนูเออนั่นแหละ
นี่
เป็นไง พี่บุญธรรมมาถูกช่วงไงมาได้กินพอดีเลย นะ เออคือ
อร่อยครับ
ยุทธ
นุ่มดี
ถ้าเป็นผมเออนางเอกสวยผมไม่เอออะไรเลย
น่ากินน่ากิน
เอาอะไรผมยังไม่ทำอะไรเลย ออกอาการเองนะตัวตัวมันแต่แต่อร่อยจริงจีจี้จี้อร่อยไหม อร่อยค่ะนะก็เดี๋ยวจีจี้กินด้วยกันนะ นะแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะต้องไปหา วัตถุดิบในการทำอาหารนะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้มีทีเด็ดอยู่หนูอาจจะต้องไปนอนที่ฮารุฮารากว่านี้จ้ะ นะ <laughs> กระต๊อบริมเถียงนาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณจีจี้มากเลยที่มาเป็นนางเอกพี่นะขอบคุณครับ นะครับคนยุทธมากพี่บุญธรรมมากนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ไงพอยังเอ่ย ได้เยอะยัง
เยอะนะ
เยอะแล้วนะอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอาไปทำ กับข้าวแกงข้าวคั่วผักกูดเนาะ เราจะดูว่าสาวดอยทำเป็นหรือเปล่า เป็นแน่นะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะมั่นใจนะครับน้องบอกว่าตอนที่หนูอยู่หอตอนนี้คือหนูก็ทำกับข้าวเองเนาะ เอออยากกินฝีมือสาวหอจังเลย <laughs> เอาเลยเว้ยหาเรื่องเลยเว้ย นะไม่ได้ไปกินที่หอกินที่เถียงนาก็ยังดีวะ